ดีพี่น้อง แฟนคลับแม่ไหย่น้อยทั้งหลาย มื้อนี้อิ่มข้าวกับตำเมี่ยงตะไคร้คักแน่ นอนฮ้องแต่ตื่นนะคะ แต่ว่าก่อนนอนก็ถามพี่น้องทางเฟซบุ๊กว่า พี่น้องแฟนคลับทางเฟซบุ๊กว่าแม่ไหย่น้อยมีระหว่างบักม่วง บักหุ่ง แล้วก็หอย พี่น้องอยากให้แม่ไหย่น้อยเฮ็ดหยังเมนูยามแลงแกล้มเหล้า หลายคนเขียนบอกว่า หอยนะคะ ดังนั้นแม่ไหย่น้อยสิจัดให้ หอยทอดฉบับง่ายๆนะคะ กินกับยำบักม่วงนะคะ มื้อนี้ก็สิจัดเป็นยำหอยทอด หอยทอดกรอบ ยำมะม่วงนะคะ เริ่มต้นเดี๋ยวเราเฮ็ดแป้งมันนะคะ แป้งกับแป้งสาลีธรรมดานะคะ นี่คือแป้งสาลี ถ้าพี่น้องอยู่ทางเมืองนอกน่ะ แป้งสาลีนี่นะคะ ซื้อในห้างนะคะ ในห้างฝรั่งนะคะ ใส่แป้งลงไปตามปริมาณหอยที่เฮาสิเฮ็ดนะคะ แม่ไหย่น้อยก็สิใส่ประมาณ 2 ช้อนพอ เพราะว่าทอดกินจานเดียวนะคะ สำหรับหอยแม่ไหย่น้อยใส่เป็นหอยแมงภู่นะคะ หอยแมงภู่ที่แกะมาแล้วนะคะ แช่แข็งของเมืองนอกนะคะ ให้เบิ่งซองนะคะ ไปหาได้นะคะ ในห้างนะคะ มีขายนะคะ สะดวกสบายค่ะ ผงรสดีนะคะ ใส่รสดีลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ พริกไทยดำป่นนะคะ ประมาณนี้พอค่ะ บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายนะคะ เราเติมน้ำเปล่านะคะ มื้อนั้นเฮ็ดหอยทอดพี่น้องเบิ่งแล้วแม่ไหย่น้อยเปิดน้ำร้อนมันก็เลยเป็นสีขุ่นๆ มื้อนี้ก็เลยเปิดน้ำเย็น เพราะว่าเปิดฟ้าวเปิดปิดสวิตช์นะคะ มื้อหอยทอดเที่ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็สิใส่นี่ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ละลาย สำหรับหอยทอดเนี่ย ถ้าพี่น้องมักกรอบให้ใส่แต่แป้งสาลีนะคะ แต่ถ้าหากว่าพี่น้องมักแบบกรอบนอกนุ่มใน ให้เติมแป้งข้าวเจ้าลงไปหน่อยนึงนะคะ ในสูตรนี่ ในสูตรของแม่ไหย่น้อยมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นหอยทอดกรอบนะคะ ดังนั้นสิบ่ใส่แป้งข้าวเจ้า แต่ถ้าหากพี่น้องต้องการกินแบบกรอบนอกนุ่มใน ให้ใส่แป้งข้าวเจ้าผสม อัตราส่วนแม่ไหย่น้อยว่าให้เอาจั่งซี้นะคะ ให้เอาแป้งสาลีสองส่วน แป้งข้าวเจ้าส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มักกรอบนอกนุ่มใน ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ บ่ต้องมีอิหยังมากมายค่ะ ผสมเท่านี้นะคะ แล้วตีแป้งให้แตกนะคะ แล้วจากนั้นเราสิไปทอดในกระทะนะคะ ความข้นของแป้งนะคะ บ่ควรที่สิใสเกินไป แล้วก็บ่ควรที่สิข้นเกินไปนะคะ เอาประมาณว่า เนี่ย เดี๋ยวแม่น้อยตีให้เข้ากันนะคะ เอาประมาณว่าส่ำนี้นะคะ เราเอาช้อนจิ้มแล้วมันติดช้อนอยู่นะคะ ติดช้อนแล้วค่อยๆไหลนะคะ แต่ถ้าข้นเกินไปก็บ่ดีนะคะ เพราะว่าบ่แนะนำนะคะ เพราะมันสิบ่เป็นหอยทอดกรอบนะคะ มันสิเป็นการทอดแป้งซะมากกว่านะคะ เนี่ย ส่ำนี้แม่น้อยก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยพาไปทอดนะคะ การทอดหอยทอดของแม่น้อยแป้งกรอบเนี่ย ตั้งกระทะให้ร้อนๆ ให้น้ำมันร้อนๆนะคะ พอน้ำมันร้อนๆแล้วก็ปรับไฟลงมาให้อยู่ระดับปานกลางนะคะ เริ่มต้นต้องน้ำมันร้อนๆก่อนนะคะ นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะ แม่น้อยก็จะเทแป้งลงไปเลยนะคะ จากนั้นใส่หอยลงไปเลยค่ะ ใส่หอยลงไปทีหลังนะคะ หน่อยหลายสุดแท้แต่พี่น้องนะคะ หอยมื้อนี้แม่ยายน้อยออกจากช่องฟรีซแล้วใส่ได้เลยนะคะ บ่ต้องอีหยังมากมายนะคะ จากนั้นก็กลบไปด้วยแป้งอีกรอบนึงนะคะ หยอดลงไปทางในนิดนึงนะคะ ไฟฮ้อนนะคะ แล้วก็หรี่ไฟลงมาให้อยู่ระดับปานกลางนะคะ เพราะว่าถ้าไฟฮ้อนตลอดเวลาเนี่ย น้ำมันฮ้อนตลอดเวลาบ่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ข้างล่างและข้างบนจะบ่สุกนะคะ เพราะเฮาบ่มีกระทะแบบเขาทอดขายนะคะ จากนั้นเฮาก็จะตีไข่นะคะ ไข่ซื่อๆ บ่ใส่หยังนะคะ เฮาจะใส่หลังจากที่ว่าหอยเฮาแตะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะคะ แตะให้แป้งข้างล่างลอยโตก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แต่มันหลุดออกจากกระทะ ถ้าผู้ใดที่มีกระทะเทฟลอนเนี่ยจะสะดวกนะคะ จะสะดวก เป็นยังหน่อยบ่มีเทฟลอนก็เอากระทะเฮ็ดบ้าน เฮ็ดอยู่บ้านธรรมดาเนี่ยแหละนะคะ น้ำมันควรจะหลายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเฮาสิกินให้มันกรอบนะคะ ดังนั้นเฮาสิบ่ทอดให้ด้านนะคะ น้ำมันก็เลยสิต้องหลายนิดนึงนะคะ การกินหอยทอดนี่ต้องทำใจนิดนึงนะคะ จั่งใดก็อ้วนแน่นอนนะคะ เพราะวิตามินสูง คอเลสเตอรอลหลายนะคะ จากนั้นเราก็จะโรยไข่ลงไปค่ะ ราดไข่ลงไปข้างบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สิรอให้มันเหลืองกรอบ นี่คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรอให้เหลืองกรอบนะคะ ไฟกลางนะคะ บ่ฮ้อนนะคะ หลังจากที่เฮ็ดให้น้ำมันฮ้อนแล้ว เราก็หรี่ไฟลงนะคะ ย้ำนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะกลิ้งน้ำมันลงไปให้มันไหลให้มันอ้อมกันนะคะ คล้ายๆ เฮาทอดไข่ล่ะค่ะ ให้มันเกลี่ยให้มันไปทั่วนะคะ เพื่อว่าไข่มันจะได้เคลือบไปหมดทั้งแผ่นนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอกลับอีกข้างหนึ่งนะคะ นะคะ หน้าตาของหอยทอดเฮาน่ากินบ่คะ หลังจากกลับมาแล้วนะคะ กลับข้างไปแล้วนะคะ แม่น้อยก็จะเอาออกแล้วนะคะ สิใส่จานแล้ว เพราะว่าเหลืองกรอบน่ากินแล้วนะคะ แม่น้อยจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเฮาทอดกระทะเทฟลอน หอยทอดบ่ติดกระทะก็จริงนะคะ แต่จะบ่ได้ความหอม และก็บ่ได้ความกรอบของกระทะนะคะ เพราะว่ากระทะธรรมดาแบบนี้นะคะ เวลาทอดหยังมันสิกรอบกว่ากันนะคะ แล้วก็สิได้ความหอมของกลิ่นกระทะ เวลามันถืกน้ำมันแล้วก็ไหม้กับอาหารเฮาแบบว่ามันเหลืองจั่งซี้นะคะ ซึ่งเทฟลอนมันจะบ่มีแบบนี้นะคะ พี่น้องก็เลือกใส่เอานะคะ นี่คือหนึ่งเทคนิค เดี๋ยวเฮาก็จะตักใส่จานแล้วก็ไปเบิ่งกันยำบักม่วงกันเลยนะคะ มายำบักม่วงกันนะคะ บักม่วงก็ฝานไว้แล้วนะคะ ก็บ่มีหยังมากมายนะคะ พี่น้องใส่ลงไปเลยนะคะ บักพริกนะคะ ซอยแบบนี้มันสิเข้าเครื่องกว่านะคะ พริกสดนะคะ หอมแดง ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับการเฮ็ดน้ำยำหรือว่ายำบักม่วงที่กินกับพวกปลาทอดหรืออหย่างนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่เราต้องเบิ่งก่อนว่าบักม่วงเฮาเนี่ยส้มเปรี้ยวส่ำใดนะคะเฮ็ดมันสิเปรี้ยวมันสิส้มส่ำใดนะคะ ผงนัวค่ะ หน่อยหลายแล้วแต่นะคะ อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายอยากแซ่บหน่อยก็ใส่หน่อยสำหรับน้ำปลา ในการยำบักม่วงนะคะเมียหน่อยจะใส่แค่พอหอมซื่อๆนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะเพราะเราบ่ได้เอาความเข้มของน้ำปลานะคะเป็นหลัก เทคนิคในการเฮ็ดน้ำยำนะคะสำหรับกินกับปลาทอดหรือว่ากินกับอย่างอื่นเนี่ยนะคะ ให้ใส่เกลือค่ะ เกลือลงไปแทนนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้น้ำเฮาน้ำยำใน ยำบักม่วงเฮานี่มีน้ำออกมามากมายนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาเอาไปกินกับเรามันจะเปียกๆแม่น้อยบ่มักนะคะ มันจะแฉะๆเกินไปนะคะ แต่ถ้าเฮายำแห้งๆแบบนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเวลาเฮาถิ่มไว้นะคะ กว่าเฮาจะกิน เฮาใส่ถ้วยใส่หยังกว่าเฮาสิกินเสร็จนะพี่น้อง น้ำมันก็สิออกมาเองนะคะ จากน้ำตาลแน่นะคะ จากน้ำบักม่วงที่โดนน้ำตาลโดนพริก โดนเกลือเข้าไปบีบมันนะคะเพราะว่าม่วงก็มีน้ำอยู่แล้วดังนั้นเฮาสิยำแบบแห้งๆจังซี่นะคะแล้วก็กินกับ รับรองว่าบ่แห้งค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเฮาสิกินมันมีน้ำแน่นอนนะคะ แต่บ่ถึงกับเอาน้ำเจิงนองนะคะ แบบนั้นก็บ่แซ่บนะคะ รสชาติจะบ่เด็ดนะคะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความต้องการของพี่น้องที่จะกินนะคะบ่ได้บังคับกันนะคะ ในการเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าแนะนำนะคะ ส่วนพี่น้องจะเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยค่ะจากนั้นเราก็จะชิมก่อนนะคะ ว่ายำมะม่วงเฮาได้สามรสหรือยังนะคะ สุดติ่งกระดิ่งแมว ใส่เกลือลงไปนิดนึง น้ำตาลอีกหน่อยนึงเพราะว่าม่วงนี่เขาบอกเลยนะคะ สมได้อีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ย จากนั้นเขาก็ จะใส่ถ้วยนะคะนี่หน่อยก็เสร็จแล้วนะคะบ่ต้องไปคนเอียงมันมากมายนะคะ เห็นไหมคะมันเริ่มยุบแล้วค่ะบักม่วงเพราะมันเดินความเข้มนะคะ โดนพริกโดนน้ำตาลมันก็เริ่มยุบแล้ว เราก็จะเทใส่ถ้วยเลยนะคะ เมนูง่ายๆนะคะลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะคะ เพราะการกินหอยทอดนี่ถ้าเฮาบ่กินกับ น้ำเขาเอิ้นหยังนะซอสพริกนะคะ มื้อนี้บ่กินกับซอสพริกสิกินเป็นกับยำบักม่วงแทนเพราะว่าตัดความเลี่ยนนะคะ ในสูตรของแม่ยายน้อยนะคะ บ่ว่ากันนะคะถ้าจะเอาไปเฮ็ดนะคะ เพราะว่าเป็นการแนะนำและการเป็นการบอกเล่าและก็เผยแพร่พี่น้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยำมะม่วงนะคะ เดี๋ยวจะวางให้ดูหน้าตานะจ๊ะ ให้มาเบิ่งกันชัดๆ นะคะ และนี่ก็คือหนึ่งเมนูนะคะ หอยทอดกรอบยำมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โผล่หน้าสะวอสะแวของแม่ยายน้อยมาแล้วนะจ๊ะ นี่คือหอยทอดนะคะ ยำมะม่วงนะจ๊ะ รู้ใช่ไหมนี่คืออะไร หลังจากกินตำแจ่วตะไคร้อิ่มหลายพี่น้องเอ้ย กินข้าวเหนียวเงิบเลยค่ะ เงิบเลยค่ะ นี่นะคะ หอยทอดกรอบๆ นะจ๊ะ เข้ากันอย่างเหลือเชื่อจริงๆ น้ำยำ บ่ ยำมะม่วงแม่น้อยน้ำบ่หลายนะคะ กำลังพอดีพอดี บ่แห้ง บ่แน่ บ่แห้ง บ่แฉะนะคะ แก้เลี่ยนได้อย่างดี เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ นี่เห็นไหม บ่มีน้ำมีหยังมากมายนะคะ เห็นบ่ สูตรของแม่น้อยกับซ้ำที่บอกนะคะ เห็นไหมคะ ครบทุกรส เข้ากันสุดๆ นะคะ อีกหนึ่งคำนะจ๊ะ เดี๋ยวจะรีบอัพให้เลยนะคะ สำหรับแฟนคลับนะคะ เพราะว่าอัพรูปหอยทอดกับยำมะม่วงไปแล้วทางเฟซบุ๊กนะคะ รู้สึกว่ากระดานทางเฟซบุ๊กตอนนี้ดังต้องแน่ง ต้องแน่ง ต้องแน่ง สงสัยสิรอคลิปอยู่นะคะ พี่น้องแฟนคลับทางเฟซบุ๊กเสียงดังต้องแน่งต้องแน่งอยู่ เดี๋ยวแม่น้อยสิฟ้าวไปอัพให้นะคะ อีกหนึ่งคำจ้า ด้วยรักจากใจ รักนะ จุ๊บจุ๊บ